เก็บไปเสื้อน้อยไอ้คนน้อย
โอ้หมันเลยครับ
ทำค่ากับ
พูนพูน เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ คันได้ปลาแล้วได้ห้องแล้วครับ <laughs> โอ้เสียงดีครับเสียงดี
ไอ้เขียนอยู่น้ำทางไปละอยู่อัน ตรงมาเลยเห็นมอไซค์ดอก ออกมาไปเนี่ย
บ่รู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ครับ ครับผมสวัสดียังเป็นทางการครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องครับผู้ที่ชื่นชอบในการจับปลาสุขุมสุขคนครับผม วันนี้พาพี่น้องมา ลงแหจับปลาการกุศลอยู่บ้านเราพี่น้องตำบลบ้านเรา อำเภอบ้านฝางครับผม โอ้ตัวน้อยพี่น้อง จังหวัดขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง กับ ที่แรกก็สิว่าสิไปทางสารคามแล้วครับผมแต่ว่าพอดีก็มีภารกิจครับก็เลยมาแบบสายๆครับมาว่าท่านเพิ่นครับ
โตแล้วเราบ่รับ เดี๋ยว เจ้าขึ้นดีกว่า ไอ้เพื่อนโจเลย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ คันได้ปลาแล้วได้ห้องแล้วครับ <laughs> โอ้เสียงดีครับเสียงดี เอาเอา เรียบร้อย โอ้โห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 
บ่ได้ซ้ำ
ออกบ่มาหันออกบ่
ออกครับ
โอ้เสียดายแท้
กล้องท่านบ่
บ่มาท่านหมุนมาท่านเลย
ปลาบ่ท่าน
โอ้กล่องมาท่านเสียดายเสียดาย
กล้องท่านนี่ปลาเพิ่นได้เด้นี่
เออ
เกี่ยวกันอยู่วะ เนี่ยเขาจะอะไร
นี่ข้างๆได้อยู่มันเออมันไล่เอาแหต่อมเข้าปลาครับเมื่อกี้ <laughs> เอาแหคุบว่าท่านเต้นออกไปศพไง
ปลาผือ เนาะ
เออมันเข่าปลาผือ เข่าปลาผือ โอ้โอ้พี่พี่พี่ทั้งพี่ปานินครับ ทั้งพี่ปานิน
เล็กหน่อยให้ยังงมหอยสิ
โอ้ได้อยู่ครับตัวบ่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ เอา
จอบไปจอบ
ครับถือสะดุ้งครับคุณ
สามนี่ละ
<laughs> โอ้
เนี่ย
โอ้ตัวน้อยครับ ปลาบูติ หลุดซ้ำ <laughs> โอ้ไปแล้วครับปลายังบุ
มันตาบอดบ่ป๋า ตามันบอดบ่น่ะ
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
กันไฟได้บักใหญ่ๆไฟเอิ้นบัก ไฟได้บักใหญ่ๆไฟเอิ้นเชื้อโรคไม่จมหยักอยู่เด้ทหารโลก ได้บักใหญ่ๆเอิ้นเชื้อโรคไม่จมหยัก โอ้ยตาไฟที่ออกไปเลย ดีแล้วแต่ว่า แม่แต่ว่าเหลืออยู่นั่นหลายตัวอยู่ เอาแบ่งกันไป เขาจะชอบเราหรือเปล่าเราจะได้เขาหรือเปล่า เขาก็เปรียบปลาในน้ำ ปลาไม่หาบ่เนี่ย
เหียขาดอ่ะ ตำเหียออกเลย โอ้ได้อยู่แต่ตัวหนึ่งอยู่
เอภาพ เอภาพ ทำตาเฮ็ดหลุดมือด้วยคนกำลังเหลียวเบิ่งเจ้าหลายเจ้าเนี่ย เฮ็ดเฮ็ดหลุดมือเจ้านี่ด้วย เจ้าอีกเอ้ยคนที่ห้องน้ำเจ้าเอาซ้ำนี่เอาเสียงกรีดก็พอแล้ว ไปมันเป็นคนอยู่ เอาสองคนยืนอยู่ตรงนั้นขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ย หน้ามาเป็นตายาก
คนหน่อยมาถึง คนหลายมันสิได้ ไล่เราฟัง
ก็ได้ หลายตัวอยู่
โอ้ยน่าเบื่อกับเถื่อกี้แพ้
โอ้มีแต่โลกลัวโลกลัว
ปลาแต่ว่าหลายปีแล้วเนาะ
คนหน่อยคนหน่อยป่ามันเรียกว่านั่น
ไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยคุ้มแล้ว
มันมัน มันแหมาถึงมัน
เอ๊ะไม่หยังล่ะ ออกติ โอ้ ไม่ได้เหลียวเบิ่ง <laughs> หึต่ำอีกแล้ว อยู่บ่อยู่บ่ นี่ ต่ำอีกแล้วเมื่อกี้ต่ำอีกแล้วครับสิอยู่บ่ มันเข่าปลามันเข่าปลา เอามองหันคือบ่มีผู้ใด บ้างแน่นี่แหม มันต่ำแหงมันโดดออกเมื่อกี้
ต่ำต่ำ
ไปครับลองคันนึกบาทมันเจ็ด
ฮะ
ครับลองคันนึกบาทมัน
เอียงก่อน
มันชั่น
อืมอืมอืม
โอ้
นี่ครับ
เขามาเอา
หาเสียบัตรหาเสียบัตรโคไป
เด็กโตอยู่
โอเดียว
เองด้วย
โอ้ตัวเดียวคุ้มแล้ว
ตาบอดวะเนี่ย ฮะตาบอดวะเนี่ย
บัวบัวบัว
โอ้ตัวเดียวคุ้มแล้วโลก
เนี่ยหนูบอกให้เอาเนี่ยมา เอาของเอาขึ้นมามาใส่รถก่อน
อืมออกอีกแล้ว <laughs>
เอาคนหลายแท้
เขา เขาสะดุ้งหลายกว่าหมู่ โอ้ยมาประทันเรา มาประทันนั่นตอนยกที่แรกครับ งานผู้เดียวเขาสะดุ้ง
เจ้าอยากได้ขายดีเจ้าบ่ต้องขายแพงให้เพิ่นไปเลยก็ได้เมีย ไปขายแพงเพิ่นบ่ซื้อเด้ขายแบบไหนเฮาสิได้เมียขายโลด
ร้อยหนึ่งว่าเตี้ย
เออ
อ๋อไปเอาตัวนี้กันเนาะ
เจ้าเสียไป
เอานี่เด้อ
มันเป็นน้ำเจ้าใส่เสียสีม่วงนี่ล่ะ
เอานี่
ใส่ละคู่กันน่ะ
ไปเอาตัวนี้ให้เจ้าเรา
หมู่เจ้าขายมาเจ้า
เปลี่ยนตะละพอยแล้วเว้ย
ตัวเดียวนี่
มาครับผมมา
คืออยู่ปานิน
อืม
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ตัวเดียว
โอ้ปลาดุกมันนี่กัดหลังเจ้าเด้อล่ะนะ
เอาแขวออกไป
ปลาดุกหรือเปล่า
ดุกปลาดุก เดี๋ยวพันเดียว
อันนี้บ่ได้จักตัวดอก
แต่นั่นยังกันน่ะ
บ่มันได้บ่หลายตัวมันได้
เมียวปลาอย่างปลาดุกเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูแล้ว
ปลาดุกไงเออ
ว่ามันปลาบึก บ่มีปลาบึกแค่มีปลาบึก
นี่มาเบิกกูนี่อยู่นะ มันน่าเราขึ้น
เจ้าอยู่บ้านไหนเนี่ย อยู่หนองเลือดจ้า
หนองเรือหนองเรือ
หมวดมึงเอาว่าปล่อยตัวเยอะแล้วหมวดงวดน่ะ เอาเบิกอ่ะ ปลาบึกกำลังตัวพอดี
ส่วนมากมันปลาอีสบ
ไปไหน
อยู่ฟังเส้นเนาะ
หัวอาบเลย การเราจับหมดเลย
ใช่เด็ดเนาะ
เนี่ยเนี่ย
โอ้ไอ้
โอ้เขาคนที่ว่าเขียวตึ้งแค่เลยบาด นายผมว่า
เขียวเดียวเนี่ย
โอ้ วันนี้เลย
ไปแม่นี่ล่ะ
เอา
ตัวเพิ่นไว้เด้อบัด
นั่นน่ะลงมาเสีย
มันไปสิครูบาไปหาเรามาแก่ครูบา
นี่การที่จะพูดอะไรเนี่ย
จ้า ไหนลูก เก็บไปเสือน้อยไอ้คนน้อย
โอ้ มันเลยครับ
เขาได้เขาบ่ปากหรอก
พูนพูน
เอาใส่ไปไปหลังรถเดียว
เจ้าเฮ็ด
สองโตสองโตครับ
ห้องน้ำเจ้าเลย ไปยังโตเลย เสียสละให้คนห้องน้ำเลยเจ้าได้นาเลย
โอ้สองตัวออกซะเนาะ สองตัวเลย ไปศพสองตัวบาทเดียวเลย
เอาน้ำมากินน้ำแน่เด้อ
เอาอย่างนี้
เราขาว มาเสียไหมเอามา
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวอันนี้เอาที่ไปโหลด
โอ้เอาว่าอย่าง อยู่ว่า
ที่เขาได้เข้ามา
เต้ไม่ได้ถือบัตรตอน
นี่
โอ้กลางน้ำโอ้ย ปลาตัว
น้ำเลิกดีวะ
เล็บเดียว
ตัวนี้ครับตัวน้อย
บอกพ่อเกียรติสนามมันเนี่ยไอ้มีเงินบ่
น้ำเบาอยู่เงี้ยบ่ได้
อ๋อเรียบร้อยครับเรียบ ตัวน้อยครับ เอา มาลุ่นสะดุ้งต่อพี่น้อง สะดุ้งก็เหลือสองครับขึ้นแล้วอันนึงครับบัตรราคาร้อยเดียวก็คุ้มค่าครับ มันก็ได้กำไรได้ นั่นคือขึ้นขึ้นแล้วครับบัตรราคาร้อยเดียว อันนี้สะดุ้งนี่ก็โดดออกดีดีครับบ่ค่อยได้ป่า ครับสะดุ้งมาตะนองเรือพี่น้อง บัตร แหครับห้าสิบบาทโอ้
ห้าสิบสิพอวันเดียว
ห้า พูดนะห้า
ตัวนี้
โอ้ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ห้าสิบบาทคุ้มค่าเลย
ครับ
ครับพูดนะโอ้
ตัวละสิบบาท
เอ
ยกขึ้นโชว์ให้เล่าท้ายรูปนี่ยังพอยกขึ้นโชว์ตัวเนี่ยสองตัวก็ได้จับหัวจับหาง
บัตรห้าสิบบาทคุ้มค่าครับมัน พี่น้องเฮาบ่มาหลายเนาะ
แม่นแต่คนหลาย
เออ คนบ่หลายกันคนหลาย
ตัวงามบอกเบ้อของท่านน่ะ
โอ้ครับ มันมันครับมันมัน
ครับครับ
เหียเหียฟังครับเหียฟัง
ฟังยางฟัง
ครับครับโอ้เป็นตา หนึ่งเสียบแต่ปลาตะเพียนไหมเนาะ
ใส่ได้อยู่เดี๋ยวไปใส่ได้อยู่
งาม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 
ครับ มาผู้เดียวแล้ว
บ่ค่อยถือเลยครับสะดุ้งครับ ตึมนิด เอาครับมารุ่น เหียแพร่ครับพี่น้องมารุ่นเหียแพร่ ครับเมื่อกี้เรา ได้สองตัวพี่น้องปลาอีสบสองตัวพร้อมกัน เหียคนละผืน โอ้นี่พี่น้อง ไทยไทยประท่านพี่น้อง ปลา ปลาจีนนี่ได้บ่พี่น้อง อ้วนอุปุเลย ครับยกขึ้นมาท่านพอดีผมท้ายสะดุ้งเมื่อกี้ครับ ปุ่นโอ้ เขา ลงน้ำตามเลยพี่น้อง <laughs> เขาเขางามครับ อืม
เมื่อวานเมื่อวานนี้ไปน่ะกำลังได้ปลา ฝนมา
โอ้เมื่อวานก็ไป
ฝนฝนหยุด อันเข้าเจ็ดไป ตอนสองทุ่ม อันนี้อันนี้ช่องอะไรนะ
ออนซอนอีสานครับ ซอนอีสาน
มันไม่มีปลา
อืม
คนอยากคนอยากคนอยากสะดุ้งคนอยากยกสะดุ้ง
น้ำเย็นก็ได้
เออก็ปล่อยไปไป
สามครับขึ้น ขึ้นเรือสอง ครับน้องเรือสะดุ้งน้องเรือ เอาครับมาลุ้นบัดสุดท้ายพี่น้องที่ได้พาพี่น้องอำลาครับผมมากับมาบ่ท่านดอกไปกับสิไปก่อน พอดีพี่น้องเพิ่นบ่หลายไหมพี่น้อง สะดุ้งก็มีสามหลังครับผมเช่นแหกับบ่เต็มหนอง ปลาก็สิ เอาครับมาลุ้นบัดสุดท้ายพี่น้องที่ได้พาพี่น้องอำลาครับผมมากับมาบ่ท่านดอกไปกับสิไปก่อน พอดีพี่น้องเพิ่นบ่หลายไหมพี่น้อง สะดุ้งก็มีสามหลังครับผมเช่นแหกับบ่เต็มหนอง ปลาก็สิ เอาครับมาลุ้นบัดสุดท้ายพี่น้องที่ได้พาพี่น้องอำลาครับผมมากับมาบ่ท่านดอกไปกับสิไปก่อน พอดีพี่น้องเพิ่นบ่หลายไหมพี่น้อง สะดุ้งก็มีสามหลังครับผมเช่นแหกับบ่เต็มหนอง ปลาก็สิ